เอ ไอ ในไทยจะพัฒนาอย่างไรให้ทันประเทศที่พัฒนาแล้ว
ถ้าเราจะพัฒนาผมคิดว่าคือการร่วมมือร่วมใจกันทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เอกชน รวมทั้งสถาบันการศึกษา เพื่อที่ให้ทุกฝ่ายสามารถที่จะแชร์ข้อมูลร่วมกันได้ แล้วก็มีการให้ทุนที่แต่ละฝ่ายสามารถทำงานร่วมกันได้
การเก็บข้อมูล Big Data จำนวนมหาศาล ต้องเก็บไว้ในโปรแกรมเก็บข้อมูลขนาดไหน
เดี๋ยวนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอย่างสมัยก่อนเนี่ยเรามีแบบเป็นกิกะไบต์ตอนนี้เป็นเทราไบต์แล้วตอนนี้ก็เป็นเพตาไบต์ต่อไปเนี่ยโอ้โหเราต้องเก็บไว้ในพวกกลุ่ม Data Center ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งเดิมทีเนี่ย Data Center ว่าจะมาตั้งที่เมืองไทย แต่ก็มีประเด็นปัญหาเรื่องต่างๆ ก็เลยไม่ได้ตั้ง จริงถ้าเราสามารถสร้าง Data Center ที่มีขนาดใหญ่ได้ แล้วเราสามารถทำคลาวด์ขึ้นมาได้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อประเทศมาก
เอ ไอ มาช่วยลดความเสี่ยงในการถูกแฮกขององค์กรและหน่วยงาน อย่างเคสของโรงพยาบาลสระบุรีได้ไหม
อันนี้ก็ได้นะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะทำการ observe ได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีลักษณะการเข้ามาเป็นไง มีการ attack เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ เพื่อ security อยู่ ดังนั้นเนี่ยเราเอามาใช้ได้เลย และจะแก้ปัญหาเรื่องที่ของสระบุรีได้
ทักษะที่ไม่สามารถแทนมนุษย์ได้อีก ตัวอย่างเช่น เอ ไอ ไม่เก่งเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก จะแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง
ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วการศึกษาเกี่ยวเรื่องอารมณ์กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเอามาใช้งานจริงได้ ในอนาคต เอ ไอ เนี่ยน่าจะสามารถเข้าใจอารมณ์ได้ เอ ไอ มีความรู้สึกได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือทำไงให้ เอ ไอ มีความอยากทำอันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุด แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถทำให้ เอ ไอ มีความอยากได้มันจะใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด แต่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกคิดว่า เอ ไอ สามารถที่จะจัดการได้ระดับหนึ่ง
เป็นไปได้ไหมว่าจะให้ เอ ไอ มาเป็นแนวทางส่วนหนึ่งของการศึกษา ช่วยอาจารย์เรื่องการสอนพัฒนาทางวิชาการโดยมีเด็กเป็นศูนย์กลาง
ก็ได้นะ เอ ไอ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเอาความรู้ต่างๆเข้าไปอยู่ในตัวระบบได้ ดังนั้นความรู้ต่างๆที่อยู่ในระบบมันสามารถจะช่วยได้ว่ามันมีปัญหาตรงไหน หรือว่าเวลาจะแก้ปัญหาตรงนี้ แต่ละคนเนี่ยใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง วันนั้น เอ ไอ สามารถเอามาช่วยในการที่ทุกคนแชร์ลิงความรู้ความสามารถ บางคนไม่รู้เรื่องนี้ก็สามารถที่จะไปหาได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่แล้ว แต่ในอนาคตเนี่ย เอ ไอ จะทำได้มากกว่านั้น เพราะมันสามารถเลือกได้เลยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ข้อจำกัดของ Machine Learning และ เอ ไอ มีอะไรบ้าง
ปัจจุบันการรวบรวมความรู้จากหลายๆแขนงเข้าหากันน่าจะเป็นปัญหามากที่สุด การฟิวชั่นความรู้เนี่ยองค์ความรู้พวกนี้ในการที่จะพัฒนาระบบที่สามารถจะเอาความรู้จากหลายๆที่มารวมกัน แล้วก็มีการตัดสินใจ base บนข้อมูลที่มีความหลากหลาย เป็นเรื่องที่ยังเป็น bottleneck อยู่ ถ้าในอนาคตสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ก็จะทำให้ เอ ไอ มีความฉลาดใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้น
ทำไมเราต้องสนใจเรื่อง เอ ไอ ด้วย
เนื่องจากว่าอนาคต เอ ไอ ต้องมาแน่นอน ถ้าเราไม่รู้จัก เอ ไอ เลยสักวันหนึ่งเกิดเราต้องอยู่ร่วมกับ เอ ไอ เนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลัง เหมือนกับว่าเออเราไม่รู้จักการใช้มือถือ แล้วสักวันหนึ่งมือถือมาเนี่ยแล้วเราไม่รู้จักว่าใช้มือถือยังไงก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ถ้าเกิดวันหนึ่ง เอ ไอ สามารถเป็นสติปัญญาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นก็เราก็ต้องอยู่ร่วมกับตัวหุ่นยนต์นี่แหละ แล้วถ้าเกิดการอยู่หุ่นยนต์เนี่ยเราต้องทำยังไงให้สร้างจริยธรรมให้กับตัวหุ่นยนต์ ผมคิดว่าจริยธรรมให้กับหุ่นยนต์ว่าไม่มาทำร้ายมนุษย์เป็นเรื่องที่สำคัญ